ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอส่องดาว ขอนำเสนอ ข้อตกลงในการพัฒนางาน PA สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา นายสามิตร แก้วก่า ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยฐานะชำนาญการพิเศษ ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2567 ด้านที่ 1 การบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ มีการริเริ่มพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาที่มีมาตรฐานการเรียนที่สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนทางการศึกษาขั้นพื้นฐาน การศึกษาต่อเนื่อง และการศึกษาตามอัธยาศัย พัฒนาการจัดกิจกรรมและการเรียนรู้โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการใช้สื่อนวัตกรรมมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ การนิเทศติดตามผลการจัดการเรียนรู้ พัฒนากระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC และมีระบบประกันคุณภาพการศึกษา ด้านที่ 2 การบริหารจัดการสถานศึกษา มีการบริหารจัดการสถานศึกษาทั้งด้านวิชาการ ด้านการบริหารงานบุคคล
ครับตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของการ
ด้านงบประมาณและด้านบริหารงานทั่วไป
ออกแบบแล้วก็ทำสื่อ
ให้เป็นไปตามกฎระเบียบข้อบังคับ
บนแพลตฟอร์ม
นโยบาย และหลักบริหารจัดการบ้านเมืองที่ดี ริเริ่มพัฒนาบริหารกิจกรรมผู้เรียน และส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน รวมไปถึงการจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ด้านที่ 3 การบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม มีการพัฒนาการใช้เครื่องมือนวัตกรรมที่สอดคล้องกับมาตรฐานมาใช้เพื่อพัฒนากิจกรรมของสถานศึกษา โดยริเริ่มพัฒนา สร้าง หรือนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษาและผู้เรียน ส่งเสริม สนับสนุน สร้างการมีส่วนร่วมในการบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษา ให้เกิดการพัฒนาสถานศึกษาอย่างยั่งยืน ด้านที่ 4 การบริหารงานชุมชนและเครือข่าย
นี้นะครับ
ริเริ่มพัฒนาและสร้างความร่วมมือกับผู้เรียน
ดู ในส่วน
ครู กรรมการสถานศึกษา
ที่ดำเนิน
ผู้ปกครอง ชุมชน และเครือข่ายทุกภาคส่วนทุกระดับในพื้นที่ เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ เสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม ช่วยเหลือและพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน ด้านที่ 5 การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ความรู้ ความสามารถ และทักษะตามสมรรถนะทางวิชาชีพ ผู้บริหารสถานศึกษามีส่วนร่วมและเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ นำความรู้และทักษะต่างๆ มาพัฒนาและบริหารจัดการสถานศึกษา ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา จากประเด็นท้าทายเรื่อง การพัฒนารูปแบบการบริหารจัดการ เพื่อเพิ่มผลสัมฤทธิ์ทางการทดสอบปลายภาคเรียน และการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ NNET ในฐานะผู้บริหารสถานศึกษา มีความต้องการที่จะพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ ร่วมกับคุณครูทุกท่าน โดยได้ดำเนินการ ดังนี้ 1. สร้างความเข้าใจให้กับบุคลากรในหน่วยงาน ให้เข้าใจและมุ่งสู่เป้าหมายเดียวกัน 2. ส่งเสริมสนับสนุนครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้ได้รับการพัฒนาการจัดการเรียน การสอนที่หลากหลาย สามารถยกระดับผลสัมฤทธิ์ให้สูงขึ้น 3. อำนวยความสะดวกในการจัดการเรียนการสอนให้กับครูในด้านการจัดหาสื่อ วิทยากร งบประมาณในการดำเนินงาน จัดกิจกรรมส่งเสริมหลักสูตรที่เอื้อต่อการยกระดับผลสัมฤทธิ์ 4. มีการจัดทำคลังข้อสอบเพื่อให้นักศึกษาได้เข้ามาศึกษาและฝึกทำแบบทดสอบ 5. มีระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนเป็นรายบุคคล เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ให้สูงขึ้น 6. มีการนิเทศติดตาม ให้คำปรึกษา สร้างการเสริมแรงในการดำเนินงานให้กับบุคลากร เพื่อนำไปสู่การพัฒนางานต่อไป 7. สรุปผลการดำเนินงาน ถ้าผลการดำเนินงานบรรลุเป้าหมาย นำผลไปสู่การพัฒนาในรอบปีถัดไป ให้พัฒนามากยิ่งขึ้น หากไม่บรรลุเป้าหมาย ให้ทบทวนเข้าสู่กระบวนการ PDCA โดยการประชุมวางแผนร่วมกับบุคลากร เพื่อสรุปสภาพปัญหา อุปสรรค และร่วมกันวางแผน หาแนวทางในการแก้ไขปัญหา สู่การพัฒนางานให้ประสบผลสำเร็จอย่างเป็นรูปธรรม ทั้งนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาในครั้งนี้ และพร้อมที่จะสร้างสรรค์และพัฒนางานของเราต่อไป